สวัสดีครับพบกับคุยภาษาเขมรอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาเรียนภาษาเขมรจากข่าวเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ Kim Jong-un ที่เป็นผู้นำเกาหลีเหนือนะครับ Kim Jong-un ที่มีข่าวลือมากมายว่าเขาจะป่วยตายนะครับแต่ว่าอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาฮะโผล่ตัวขึ้นมาเยี่ยมโรงงานปุ๋ย ครับสยบข่าวลือที่ว่าเขาป่วยนะครับ ทางสื่อเกาหลีเหนือก็ได้ปล่อยภาพผู้นำคิมโผล่ตัวมา ตัดริบบินเปิดโรงงานปุ๋ยที่เมืองเปียงยางนะครับ ก็คำศัพท์ที่เรานำเสนอวันนี้ก็มีคำนี้นะครับ โอเคอ่านว่า លេចមកធ្លោก็โผล่ตัวขึ้นมาโผล่ตัวขึ้นมาหรือก็ปรากฏตัวต่อสาธารณชนนะฮะก็លេចធ្លោមក ครับលេចមកធ្លោครับอ่านว่าលេចមកធ្លោอีกอันหนึ่งก็บัดตัวก็มีข่าวลือว่าหายตัวไปแล้วก็ป่วยเป็นโรคหัวใจเลยนะฮะก็หายตัวไป บางทีก็บัดมกนี่ก็ใช้ได้นะครับแปลว่าหายหน้าหายตาไปหรือก็หายหน้าหายตาไปเลยก็บัดมกเตอแต่เรา บัดมกบัดคลวน อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าសង្ស័យหรือก็មន្ទិលមន្ទិលសង្ស័យอะไรนี่ก็ ใช้ก็แปลว่าสงสัยหวาดระแวงกังขาอะไรเนี่ยพวกเนี้ยก็ใช้คำว่าสงสัยสงสัยอันนี้ออกเสียงว่าสงสัยหรือก็มนเติลมีมนเติลสงสัย ใช้ร่วมกันก็ได้ แต่ <coughs> โอเคแล้วก็มีคำว่าเปียจจามรามก็กระแสข่าวลือต่างๆก็เปียจจามรามนะครับเปียจจามราม สมโพธิคำว่าสมโพธินี่ก็คือเปิด โรงงานสมโพธิโรงจักรเปิดโรงงาน เปิด ถนนเปิดให้ใช้อะไรที่เป็นทางการนะใช้คำว่าสมโพธิได้ฮะสมโพธิโรงทีนี้ก็สมโพธิโรงจักรโรงจักรจีฮะโรงจักรปุ๋ย <coughs> โรงงานปุ๋ยโรงจักรจีฮะสมโพธิโรงจักรเปิดโรงงานกัดไซโบก็ตัดริบบิน นะครับก็เอามารวมกันได้ฮะกัดไซโบสมโพธิโรงจักรก็ ตัดริบบินเปิดโรงงานให้ใช้ฮะ โอเคนะครับเรามาดูว่าคำศัพท์ที่เราเรียนไปมาสักครู่ฮะที่อยู่ใน หัวข้อข่าวของหนังสือพิมพ์ที่วันนี้เราเอาหนังสือพิมพ์ของ สบายฮะสบาย สบาย .com โอเคทีนี้ก็เป็นภาพเขาตัดริบบินเปิดโรงงานปุ๋ยที่นั่นนะที่เมืองพยุงยางภาษาเขมรออกเสียงว่าพยุงยาง លោក Kim Jong-un បានបង្ហាញខ្លួនឡើងវិញនៅក្នុងពិធីសម្ពោធរោងចក្រជីនៅជិតទីក្រុងព្យុងយ៉ាងកាលពីថ្ងៃសុក្រកន្លងទៅฮะ កាលពីថ្ងៃសុក្រកន្លងទៅពេលកាលពីថ្ងៃសុក្រកន្លងទៅฮะសម្ពោធរោងចក្រជីនៅជិតទីក្រុងព្យុងយ៉ាងកាលពីថ្ងៃសុក្រកន្លងទៅក៏ได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งฮะต่อสาธารณชนนะครับ ในพิธี นะฮะพิธีเปิดโรงงานปุ๋ยฮะ อยู่ใกล้เมืองเปียงยางครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โอเคอันนี้เขาผ่านหัวข้อมาแบบนี้นะครับអស់មន្ទិល Kim Jong-un ស្រាប់តែលេចមកធ្លោក្រោយបាត់ខ្លួនជិត3សប្តាហ៍គេសង្ស័យថាស្លាប់ ก็คือหมดสงสัย หมดสงสัยหรือว่า អស់មន្ទិលหมดสงสัยหรือว่ายังไม่ตายแปลได้อยู่นะยังไม่ตาย ก็อ๋อมันยังไม่ตายมันเป็นแบบคำอุทานว่าอ้อមន្ទិល หรือก็ว่ามันยังไม่ตายเดี๋ยวกอดเอาตอนสลับ อะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็อยู่ๆก็โผล่ตัวขึ้นมาฮะอยู่ๆก็โผล่ตัวขึ้นมาหลังจากหายตัวฮะក្រោយពីបាត់ខ្លួនเกือบ3สัปดาห์ฮะ7 สัปดาห์ ที่ถูกสงสัยว่าตายฮะป่วยตายครับหรือภาษาไทยก็ป่วยปางตายก็คือว่าป่วยเกือบ จะตายฮะสงสัยจะชื่อสลับครับ โอเค ลองมาอ่านดูนะครับមេដឹកនាំកូរ៉េខាងជើងលោក Kim Jong-un មេដឹกនាំก็ผู้นำមេដឹกនាំកូរ៉េខាងជើងก็เกาหลีเหนือ นี่ชื่อเขาภาษาเขมรเขาอ่านแบบนี้นะ Kim Jong-un ภาษาไทยก็ Kim Jong-un Kim Jong-un បានបង្ហាញខ្លួនជាសាធារណៈឡើងវិញก็ได้ปรากฏตัวฮะបង្ហាញខ្លួនได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนอีกครั้งหนึ่งฮะเป็นครั้งแรก ปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรก ក្រោយបាត់មុខអស់រយៈពេលជិត3សប្តាហ៍ก็ หลังจากที่หายหน้าหายตาไป กีเรามีคำว่าบัดมุก แล้วก็บัดคลวนอันนี้ก็บัดคลวนนะข้างบนบัดคลวน ก็สลับกันหรือใช้แทนกันได้ฮะหมายถึงว่าหายตัวไป อ๋อระยะពេលជិត3សប្តាហ៍ก็เกือบ ในรอบเกือบ3สัปดาห์ระยะពេលជិត3សប្តាហ៍ สัปดาห์ก็ใช้คำว่าสัปดาห์เหมือนกันฮะដែលបណ្ដាលឲ្យមានពាក្យចចាមអារាមថាលោកបានស្លាប់បាត់ទៅហើយ ที่ทำให้มีกระแสข่าวลือฮะពាក្យចចាមអារាមนี้ทำให้มีกระแสข่าวลือว่า ពាក្យចចាមអារាមថាท่านคิมฮะ บาน เสียชีวิตฮะสลับ บัดទៅហើយได้เสียชีวิตไปแล้ว โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับมีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ